ต่อเนื่องจากข่าวที่หนึ่งนะครับเรื่องของความเสียหายจากต้นยางนาครับซึ่งทางจังหวัดลำพูนขณะนี้เตรียมบูรณะศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนครับที่ได้รับความเสียหายจากต้นยางนาอายุกว่าหนึ่งร้อยปีหักโค่นล้มทับครับ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายโยธินประสงค์ความดีนายอำเภอเมืองลำพูนนายกิติพัฒน์ทนินกิตินันนายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์นายวรเดชเต็มดีนายกเทศมนตรีตำบลสารพีสำรวจศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนและบ้านเรือนของประชาชนในเขตตำบลอุโมงค์สองหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุรุนแรงพัดต้นยางนาอายุกว่าร้อยปีหักโค่นลงมาสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่รวมทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดหลังคาเรือนเบื้องต้นพบนะครับว่าบริเวณศาลาสามัคคีพระด้านหน้าได้รับความเสียหายเฉพาะหลังคาแต่ในส่วนศาลหลักเมืองและศาลาสามัคคีด้านในไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดและได้ทำการประสานกับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนเพื่อดำเนินการบูรณะซ่อมแซมให้กลับมาเหมือนเดิมครับ
ค่ะ เรื่องของต้นยางนาเอง